อนเทนต์อยู่
เออ คนแต่ละคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
วนอุทยาน อะไรนะ
เขาแหลม
เขาแหลมสิงห์จ้า
โอเค
เรากำลังเดินลงไปที่ หาดอ่าวกระทิง
อือฮึ
ซึ่งดูแล้วประมาณร้อยกว่าเมตร
ซึ่ง
แต่ว่าเป็นร้อยกว่าเมตรที่ยังไม่ถึงปลายทาง
ซึ่งเขาบอกว่าหาดนี้เป็นหาดที่หาดทรายสวย น้ำใส แก้ว จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน
และคลิปนี้ครับ จะเป็นคลิปที่ต่อจาก อี พี ที่แล้ว ซึ่ง อี พี ที่แล้วเราไปเที่ยวจันทบุรีกันมา ไปกินปูดูเหยี่ยวและล่องแพกันมาครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถย้อนกลับไปดูที่คลิป อี พี หกจุดหนึ่ง ได้นะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นขากลับ เราจะแวะไปถ่ายรูปกับชายหาดลับ ที่กำลังจะเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว นั่นก็คือที่นี่เลยครับ
นี่เลย อ่าวกระทิง
นี่เลยครับ
ถึงแล้ว
อ่าวกระทะเอ้ยกระทิง
<laughs>
กระทะเอ้ยกระทิงเบ
กระทิงเบ เบนี่แปลว่า
อ้าว เฮ้ย หนูอยากยืนเท้าแบบเนี้ย แต่ว่าป้ายมันสูงไปอะ
อ่ะตกลงหนูหนูจะยืนแล้วหนูจะเท้า
พี่โดหนูว่าตรงนู้นก็สวยนะ
<laughs> วิว ไปถ่ายหน่อยหน่อย
โอ้หนูก็ไม่ตอบว่าหนูยืนด้วยเท้า
มุม
พี่ตรงนู้นก็สวยพี่จ๋า
โอ้โห
มุมยอดฮิต
นะ พอพี่เล่นแล้วมุกก็แป๊กเลยอ่ะไม่ไม่ยอม
สวยอะหนู
<laughs> เดี๋ยวมันเป็นใส่เสียงกิ๊บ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 เอาได้อยู่ได้อยู่พี่
เออเป็นเป็นมุกแป๊กใช่ไหม
มุกแบกมุกแบกได้
มุกแป๊กโอเค
ใส่เสียงนก
ยังไงก็ได้ปะ
จิ้งหรีด <laughs> จิ้งหรีดร้องระงม
คือไม่ ไม่มีเสียงตอบตอบรับ
<laughs> ไปหาจุดถ่ายรูปนั่งชิวๆ
โอ้โหไปนอนมัน เดินหาวเชียว
เขามียามฝั่งด้วยนะมีร้านกาดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
พี่จ๋าต้องตรงนั้น
ฮะ
เพราะว่าไม่เห็นเขา
อันนั้นแดงนี่เขียวธงเขียวหมายถึงอะไรครับพี่โจ และธงแดงอ่ะ
ไหนธงอะ
นี่ไง
อ๋อ ขอโทษมันเลยสายตาหนูนะ
โอเคโอเคโอเค
เอออ๋อมันเออจริงนะ
ระยะสายตาหนู
เออว่ะถ้ายืนตรงนี้มองไม่เห็นธงอันเนี้ย จริง ไม่ไปเดินโง่ๆริมเลเหรอ
ไม่พี่
<laughs> บาส ไป
ไปเดินเตะทะเลอะ พี่ไปถ่ายนี่หนูจะเดินเตะทะเล
ก็เดี๋ยว มา react ให้ดูว่าการมาทะเลเนี่ยต้องทำยังไง ถึงจะมาถึงทะเลนี่
ถอดรองเท้าก่อน
ข้อแรกคือการถอดรองเท้าครับ
เพราะว่าเราจะได้รับพยาธิที่อยู่บนพื้นทราย
อ่า
เราจะที่
เราจะได้สัมผัสกับเม็ดทรายความละเอียดของทรายมันเป็นยังไง
ถ้าเปียกมีชุดนะ เล่นน้ำว่ะ
โอ้ทะเลสวยครับตรงนี้
น้ำน่าเล่นมาก
และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ ต้องเดินเลียดหาดแล้วก็เตะ อย่างเงี้ย เออ
เฮ้ยถ่ายรูปตรงนี้สวยวะแต่ย้อนแสง
สวย บิวเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่จะจะติดตามแท็ก
ตามไปทางนี้ก่อน ต้องฟิวว้าว
เออ เอาไหมจะถ่ายรูปปะ
หนูจะถ่ายวิดีโอตัวเอง เอาแล้วหนูมีแว่นไว้ทำไมวะ
ร้อนละ เริ่มร้อนละ
และนี่ก็คือเดอะแก๊งของเราครับ หลังจากตรงนี้เราตัดสินใจแยกย้ายเพื่อที่ไปเที่ยวตามสไตล์ของตัวเอง ซึ่งทางพี่ๆก็ได้เดินทางไปวัดไหว้พระ และเดินทางกลับ ส่วนพวกผมนั้นก็ยิงยาวกันไปต่อที่พัทยาเพื่อแวะถ่ายรูปกลับ
โอเค เดี๋ยวถ่ายเรื่อยๆ ฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> จ๋า เองจะมางานอะไรเนี่ย
หนูร้อนไงพี่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยมานี่มานี่มานี่
หนูร้อนไง เอ้าทำไมมันล้มแล้วอ่ะ
เอา
เอ้าทำไมล้มหมดเลยอ่ะ
ก็ลมมัน
ลมหมด
นู่นเข้าลง
อุ้ยแต่เวลามันยาว
นี่ไงเห็นไหม
เวลามันยาวมันน่ากลัว เออเขาได้ยอยเก็บหรือเปล่า
ใช่จะห้าโมงแล้ว
ใช่หรอ มันกี่โมง
ตอนนี้สี่โมงแต่เขาเริ่มมาลงแล้วไง
ไปไป ไปตรงนู้นไป เอ้ยแต่ตรงเนี้ยถ่ายได้นะ ถ่ายรูปถ่ายอะไรได้ คือมันเริ่มตั้งแต่สี่โมงเช้าครับ เลิกห้าโมงเย็นเนาะ ตอนนี้เรามากันสี่โมงครึ่ง สี่โมงครึ่งป่าวะตอนเนี้ย สี่โมงห้านาที ก็ยังมีพอให้ได้เห็นบ้าง แต่ก็เริ่มทยอยเก็บกันละ ยังสวยอยู่ครับ เก็บหรอ นี่ไงเขากำลังจะขึ้นเอง
มันเอาขึ้นยังไงวะ
ไงอุ้ย <laughs>
น่าจะโดนด่าแล้วน่ะ
ไม่รู้ดิ
เนี่ยไอเด็กน่าจะโดนด่า
ใช่ เขาเก็บว่ะ เก็บจริงนะเนี่ย เออ เขาเก็บ มาถ่ายรูปให้พี่หน่อยถ้างั้นน่ะ ได้ยัง
เอามือลงได้ปะ
เหงื่อปะได้ยังอ่ะ
กดไปร้อยยี่สิบช็อตละ
โอเคพอละ
ไม่หนูก็กดไปเผื่อไงพี่ก็แอคไปเรื่อยๆหนูซูมเข้าซูมออก zoom in zoom out zoom in
เออ เหรอ จ๋าวเปล่ารูปอ่ะ
เอาก็ได้ หนูเอาแป๊บเดียวนะหนูร้อน
เออ
เอาก็ได
หนูไม่ไหว
้ พี่ก็เต็มใจคือเอารูปทำสภาพนี้ลองทำจริง
หนูร้อนอ่ะ
ก็ธรรมดาแหละมันมาตากแดดเองก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันจะร้อน เอาสามสอง
หัวหน้าแบบ
สามสอง สามสอง มันบังมือ
จ๋านะ อย่าเอามือบัง
สามสอง
ใส่หมวกด้วยปะ
อ่ะแล้วแต่
แล้วแต่ รูปพี่เอง
แต่ของพี่ได้อยู่ใช่ไหมบิว
พี่หนูอยากได้ทำท่าแบบพี่พี่ดูก่อนดิว่าโอเคไหมไม่โอเคถ่ายเพิ่ม
ไหน โอเค แป๊บ
พี่โจ
อืม อู้เฟียบ
พี่โจ
สามสอง สามสองหนึ่งไหนจะเอารูปอะไรเอ้ยจะทำท่าอะไรเมื่อกี้
คือทำท่าอย่างงี้ feel แบบปล่อยจอยปล่อยใจ เออมันต้องอย่างนั้นแหละพี่โดกดอย่างนั้น เราเกะกะหรือเปล่า
เออ
พี่ ถ้าสมมติว่าหนูถือคนเดียวแล้วไม่มีพวกเขาอะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรปะหนูอยู่ข้างบน
เอาให้ดูก่อน
พี่โจอย่าทำหน้าอย่างนั้นดิ
บิว โจมันหลอน โอ้
มันต้องหันมาสู้แสงอย่า
ใช่เก็บให้หมด ด แล้วค่อยไปว่ากัน ได้ยังอ่ะลูก กลับสิครับ มาแค่นี้แหละ เออ ฮะ จะถ่ายแบบไหน
เราต้องทำตัวน่ารัก ตามว่าวอ๋อเขาถ่าย TikTok เนี่ยเราถ่ายใกล้มากเลยพี่โตเอาใหม่
เอาดิ ไปตรงอีกเนี่ยได้ไหม
ต่อไปครับ ผมจะพาไปพบกับอาชีพที่ใครหลายคนยังไม่รู้จักกัน นั่นก็คืออาชีพ draftsman ซึ่งเป็นอาชีพในสายงานวิศวกรรม ซึ่งอาชีพ draftsman เนี่ยนะครับ เป็นอาชีพที่มีความต้องการสูงมากในสายงานวิศวกรรม และเดี๋ยวคลิปนี้ครับจะแนะนำว่า draftsman มีตำแหน่งอะไรบ้าง และหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบในการทำงานตรงไหนอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ และตำแหน่งแรกครับ เป็นตำแหน่งตั้งต้นในการเริ่มโปรเจกต์ต่างๆ นั่นก็คือ draft งานโครงสร้างและสถาปัตย์ โดยใครที่จะมาทำตำแหน่งนี้นะครับ ต้องมีคุณสมบัติประมาณนี้ หนึ่ง จบการศึกษาวุฒิ ปวส ขึ้นไป สาขาโยธาก่อสร้าง หรือปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์ หรือสถาปัตยกรรม หรือสาขางานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ สอง ประสบการณ์ทำงาน หนึ่งถึงสอง ปีหรือมากกว่านั้น หรืออาจจะเคยผ่านงานที่เกี่ยวข้องกับงานโครงสร้าง การก่อสร้าง หรืองานราชการ การควบคุมงาน หรืองานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งหน้าที่หลักๆของตำแหน่งนี้ก็คือ เขียนแบบตามแบบที่ผู้ออกแบบให้มา หรือเรียกง่ายๆว่าออกช็อปนั่นเอง ในการทำ Shop Drawing นะครับ ก็คือการเขียนแบบตามดีไซน์ ให้ตรงกับความต้องการของผู้ออกแบบ ตัวอย่างเช่น เรารับงานมาหนึ่งงาน คืองานเขียนแบบห้องพักคอนโด มีขนาดพื้นที่ตาราง สามสิบสอง ตารางเมตร หน้าที่หลักๆของผู้เขียนแบบต้องเขียนแบบให้ห้องต่างๆ ออกมามีขนาดได้พื้นที่ สามสิบสอง ตารางเมตร เท่ากันทุกห้อง และต้องมีการบอกรายละเอียดของผนังฉาบ ผนังก่อ และการจบงานต่างๆ จะต้องบอกรายละเอียดลงในแบบทั้งหมด เพื่อให้ผู้ทำงานเนี่ยได้สามารถทราบและสามารถนำไปใช้งานในการก่อสร้างได้จริง และนำไปใช้งานในการถอดปริมาณของต่างๆ เพื่อมาสั่งของ ได้จริงนะครับ ต่อไปครับ จะเป็นตำแหน่งพนักงานเขียนแบบงานระบบ ซึ่งพนักงานเขียนแบบงานระบบก็จะแบ่งออกได้เป็น สาม ส่วนหลักๆ นั่นก็คือ หนึ่ง พนักงานเขียนแบบระบบไฟฟ้า สอง พนักงานเขียนแบบระบบสุขาภิบาลและประปา สาม พนักงานเขียนแบบระบบงานแอร์ ซึ่งก็เหมือนกันครับ สำหรับใครที่จะมาทำงานในตำแหน่งพนักงานเขียนแบบงานระบบนี้ ก็จะต้องมีคุณสมบัติอย่างน้อยประมาณนี้ครับ ก็คือ หนึ่ง มีวุฒิ ปวช ปวส ขึ้นไป สาขาเครื่องกลไฟฟ้า หรือสาขาที่เกี่ยวข้อง มีประสบการณ์ในการเขียนแบบไฟฟ้าหรือประปาหรือแอร์อย่างน้อย สอง ปี สามารถใช้โปรแกรม AutoCAD หรือ บิม ได้ดี โดยตรงนี้จะเสริมให้นะครับ สำหรับโปรแกรม AutoCAD เนี่ย เราสามารถเรียนได้จากเพจต่างๆที่เปิดสอน หรือจากทางเว็บไซต์ของทาง Autodesk เอง หรือทุกวันนี้มีหนังสือต่างๆออกมาเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมเยอะแยะมากมายให้เราได้ศึกษากันนะครับ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้ และคุณสมบัติข้อที่สองก็คือ ต้องศึกษาหลักการและมาตรฐานในการเขียนแบบตามมาตรฐานวสท หรือมาตรฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะให้แบบที่ทำขึ้นมานั้นเป็นไปตามหลักทางวิศวกรรม และไม่ส่งผลเสียในอนาคต และนอกจากต้องเข้าใจในหลักการเขียนแบบแล้ว ยังต้องเข้าใจในหลักการทำงานจริงในหน้างาน รวมถึงความปลอดภัยในพื้นที่การทำงานนั้นๆด้วย เพราะส่วนใหญ่แล้วอุบัติเหตุมักเกิดขึ้นในเวลาปฏิบัติงานนี่เอง ซึ่งผมเองเนี่ยในฐานะที่ทำอาชีพนี้อยู่นะครับ จึงรู้ว่าอาชีพดราฟเนี่ยยังขาดแคลนบุคลากรเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งค่าจ้างของอาชีพนี้ก็ ผมว่าก็พอที่จะเลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็เลยอยากให้ลองศึกษาเพิ่มเติมว่าใครอยากจะมาทำอาชีพนี้ลองส่งลูกหลานไปเรียนดูไหมเกี่ยวกับการทำอาชีพดราฟนะครับว่าเป็นยังไง คลิปนี้ก็เลยจะมาขอแนะนำสำหรับวิชา เอ้ย สำหรับอาชีพดราฟแมนที่กำลังขาดแคลนอยู่ณทุกวันนี้นะครับ